งานงอกแล้วครับผม นี่ครับ พ่อก็ไปตามรถมาดึงอยู่ ขุดรอพ่อครับนี่ อืม อืด ดินกันแน่นแท้ๆนี่น่ะ ฝนตกได้ก็ไม่ยุ่ยเลยนี่น่ะ แน่น แต่เวลารอรถนี่จมนี่แท้ เวลาเองขุดนี่แน่นดีแท้ๆ เอ้ย ดูเถอะ โอ้ย เหนื่อยไม่อยากพูดอยากปากเลยเอ้ย โกยดิ โกยพอปันสุนัขดิ อืม เอ้ย ดูเถอะ เอาออกมาทีละหน่อย ทีละหน่อย ทีละหน่อยนี่ แบบนี้ดิ อ้าย เหงื่อนี่แตกซะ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  อืม ทั้งถ่ายภาพทั้งโกยเอาเข้าไปคือนี่ดิ <laughs> ไม่มีแรงจะพูด อืม อืม